คุณกำลังจะเข้าสู่เส้นทางเทศกาลที่มีคนเก่าและก็คนใหม่นะคะ เข้ามาแย่งเข้ามาตีกันค่ะ เพื่อจะได้ครอบครองคุณ <laughs> ในขอ energy หน่อยสิว่าทำไมถึงมีทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาพร้อมกันในช่วงนี้หมดเลย ดอกไม้สวยไหมจ๊ะ อันนี้สั่งตรงนะคะ จาก Shopee สวยมากเลยอ่ะ จึ้งใจมากเลยใส่แล้วมันแบบมีกำลังใจในการอ่านไพ่มากเลยอ่ะ อ่ะไปต่อค่ะแม่หมอ อ่ะไหนดูซิว่าคุณเป็นยังไงในช่วงนี้ทำไมดูเป็นพลังงานที่ดูฮอตแบบมีทั้งคนใหม่คนเก่ากรี๊ดพร้อมจะเข้ามาหาคุณช่วงช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นไงคะคุณฮอตฮอตโคตรฮอตโอ้เดอะโวอันนี้ก็ฮอตแล้วนะ lover อีกอ่ะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมมากกว่าตอนที่คุณอยู่กับเขานะนี่คือพูดของกรณีความรู้สึกของคนเก่าก่อนนะคนเก่าเขารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันดูดีขนาดนี้ทำไมคุณดูแบบมีเสน่ห์น้ำเมตตาขึ้นทำไมคุณดูหล่อคุณดูเท่คุณมีซิกแพคคุณดูสวยคุณมีหน้าอกคุณขาวคุณเออมันบึ้มบั้มมันวูดวูดสองก็ <laughs> ในโซเชียลของคุณคุณจะว่าตายตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นคือต้องบอกเลยว่าคุณคุณมีพลังงานเสน่ห์น้ำเมตตาที่ที่อาจจะเป็นลูกรักพระแม่ลักษมีลูกรักพระศิวะอืมองค์พ่อองค์แม่จะหนักจะเต็มเลยพระวิษณุท้าววิรูปักโขอืมซึ่งเป็นเป็นอะไรที่คนเก่าเขาหันมามองคุณอีกทีนึงทำไมคุณดูแบบต่างลิบลับลิบเอ่อลิบลับกับตอนที่คุณอยู่กับเขามากๆเขารู้สึกแบบคุณมัน energy มันทุกอย่างมันเป็นเหมือนคนใหม่ที่เขาไม่เคยรู้จักเลยน่ะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นคนเก่าที่เขาเคยรู้จักอ่ะคุณเป็นคนใหม่ไปเลยอ่ะหน้าที่การงานอะไรเอ่ยมันดูฮอตมันดูดีมันแซ่บมันสวยมันอลังการงานสร้างมันไปทำให้ไฟที่มันเคยดับไปแล้วมันก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งนะนี่คือพลังงานของฝั่งคนเก่าอ่ะจบขอดูพลังงานของฝั่งคนใหม่หน่อยสิทำไมเขาถึงชอบคุณโอ้นี่คือเทศกาลของเสน่ห์น้ำเมตตาของคุณแน่ๆเลยมันคือเทศกาลที่ทั้งคนเก่าและก็คนใหม่เข้ามาอ่ะฝั่งคนใหม่ครับมีอะไรที่ทำไมเขาถึงอยากได้คุณอุ้ยชาวต่างชาติรักต่างวัยรักทางไกล คนคนนี้คุณอาจจะไปเคยไปมูไปขอพรมา หลังจากที่คุณอกหักแล้วคุณอยากได้คนแบบดูแล take care คุณเห็นคุณค่าในความรักของคุณบ้างเห็นว่าคุณสวยชมคุณบ้างว่าคุณเก่งเพราะคนเก่าก็ไม่เคยชมคุณเลยมีแต่ด้อยด้อยค่าคุณไม่เคยเห็นคุณค่าแถมยังเอาเรื่องของคนนั้นคนนี้มาเปรียบเทียบกับคุณนะด้อยค่าคุณเสมอเสมอคุณเลยอาจจะไป manifest มาไปขอพรให้เจอกับคนนี้ที่เขาคุณอยากได้คนที่หน้าตาดีนะคะเอ่อเปย์โอนไวไม่ทำให้คุณหนักใจอ่ะแล้วคนคนนี้ก็เข้ามา คือพูดง่ายเหมือนเปิดพลังงาน ที่พร้อมจะรับกับความรักครั้งใหม่ๆคนเก่าๆคุณไม่เอาแล้วคุณเลยโฟกัสในการหาเงินหางาน ช่วงนี้นั่งต่อเงินอ่ะคือการต่อเงินต่อเงินต่อเงินคือการเก็บออมคือการสร้างทุกอย่างที่มันใช้หมดแล้วอ่ะคุณกำลังฟื้นฟูสภาพเรื่องของการเงินเรื่องของทรัพย์สินอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการแบบค้นคว้าหาตัวเองแล้วก็หาตัวเองเจอแล้วเจอกับเป้าหมายแล้วก็กำลังทำเป้าหมายอะไรอยู่ของคุณเนี่ยคุณโฟกัสตัวเองเป็นหลัก และไม่อ่อยไม่บ่อยถึงพลังงานของฝั่งคุณที่คุณกำลังเก็บเงินเก็บทองที่กำลังสร้างทุกอย่างมาด้วยของตัวคุณเองบางคนนะคะก่อนหน้านี้มีเงินแสนเงินล้านแต่ใช้หมดแล้วเนื่องจากเกิดวิกฤตแล้วก็หมุนเงินไม่ทันแล้วก็คุณกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูแล้วก็กำลังเก็บเงินจากหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านเพราะเงินมันขึ้นแบบรัวๆเลยอะนะมาถูกทางไหนเรื่องของการงานความฝันทุกอย่างความตั้งใจที่คุณ วางแผนไว้นานแล้วแต่ไม่ได้ทำตอนนี้คุณได้ทำหมดแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงของการมีกินมีใช้กินจนอ้วนมาก อาหารการกินไม่ต้องห่วงเลยหนี้สินเบาบาง จนมัน ปลิดทิ้งไปเลยอ่ะนะ กลายเป็นคนที่มีเงินคนที่มีฐานะคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเอ่อการทำงานเรื่องของการเงินแล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทางบ่อยๆนะนี่คือพลังงานฝั่งคุณ ที่คนใหม่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าสะดุดตามากเลย งานนี้จะเลือกใครละเนี่ยทีนี้อ่ะฮะ คนบางคนบอกว่าหมอคะงั้นก็ เก็บไว้ทั้งสองก็ได้ค่ะ ก็เรามันจึ้งอยู่แล้ว เพื่อวันหนึ่งคนเก่ามันเชี่ยเหมือนเดิมเราก็จะแบบว่าไม่ต้องเสียดายเพราะว่าจะมีคนใหม่มารองรับ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ ชาวกองนี้ก็เจ้าชู้กลุ้มกลิ่มอยู่นะ แต่ไพ่บอกว่ามันมีแนวโน้มนะที่คุณจะได้สมหวัง เออมันถึงเวลา ที่จะได้ออกจาก comfort comfort zone เออไอไอโลกคานของคุณอ่ะมันถึงเวลาต้องออกแล้วนะเพราะมันมาถึงช่วงเทศกาลที่มีคนมาลุมมาล้ามาตึงมาลุมกันแย่งคุณ อยากได้คุณ แล้วมีคนเข้ามาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนค่ะ จริงไม่จริงคอมเมนต์มานะว่าชาวกองนี้คุณกุ้มกิ่มเหมือนที่ไพ่บอกจริงไหมเสน่ห์คุณมันร้อนแรงไปที่ไหนมีแต่คนมองคนจับตามองคุณ ด้วยความมีเสน่ห์นะเมตตาแล้วก็มีใครหลายคนเก็บเรื่องคุณไปคิดไปเครียดไปคิดมากคุณเองก็มีความเครียดนะว่าจะเอาคนไหนดีเพราะว่าคนเข้ามาแต่ละคนก็โปรไฟล์ดีทั้งนั้น และนี่คือพลังงานของคุณค่ะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะทุกคนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านหาทุกคนชอบการทำนายทายทักคลิปรีลของแม่หมอมากๆทุกคนสามารถเป็นกำลังใจแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยแล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นสายยานพญานาคคู่รักในสำนักของแม่หมอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้ นำพาโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จมาสู่ชีวิตของท่าน เพราะปู่องค์ดำแกเก่งมากในเรื่องของปราบมารศัตรูคู่แข่งล้างคุณไสยล้างอาถรรพ์เนี่ยจะเข้าถึงลูกหลานท่านยากและยังเสริมดวงเรื่องของความร่ำรวยเหมือนที่ลูกศิษย์แม่หมอนะคะโอนเงินมาช่วยกันสร้างท่านรอบที่ผ่านมาปรากฏว่าทุกคนถูกหวยรับโชคลาภกันไปพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายคนมากแล้วก็อย่าลืมทักไลน์หลังบ้านนะคะมารับวอลเปเปอร์สายมูฟรีพร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆได้เลยค่ะ